ไปทำลายงานเลี้ยงน้ำชานรกกันดีกว่านะครับหุยเอาใครดีไม่เอาบูธหรอกก็ต้องลูฟี่สิครับ อร่อยชะมัด
びるとこだった。
กำลังหมดแรงพอดีเลย
食ったら帰れ。
กินแล้วก็กลับไปซะ
何言ってんだ。
พูดอะไรนะ
帰ろう。
กลับไปด้วยสิ
一つ、
ข้อแรก
はるばる迎えに来た己の船
ฉันดูถูกกัปตันเรือตัวเองที่เดินทางไกลมารับ
侮辱し、
และยังทุ่มสุดกำลัง
無抵抗のお前を力ずく。
ทำร้ายนายที่ไม่ได้ขัดขืน
だから俺は今更お前の船に。
เพราะฉะนั้น ฉันกลับไปที่เรือของนายไม่ได้หรอก
二つ、
ข้อที่สอง
大恩ある草じじい、
ตาแก่ผู้มีพระคุณและบ้านเกิดที่ฉันเติบโตมา
および俺が育った故郷、
บาราติเอ
海上レストランバラティエに人質に取られてる。
ภัตตาคารลอยทะเล ถูกใช้เป็นตัวประกัน
だから俺は
เพราะฉะนั้น
結婚式から逃げるわけにはいかない。
ฉันไม่สามารถหนีจากพิธีแต่งงานได้
三つ、
ข้อ 3 ครอบครัวชั่วๆที่ผูกกันการถ่ายเลือดติดบิ๊กมัม
血のつながった悪家族ビッグマムにはめられた。
อีกไม่กี่ชั่วโมงให้หลัง
全員が殺される。
ทุกคนจะถูกฆ่า
何の恩もない、
ถึงจะเป็นพวกกากเดนที่มีแต่ความแค้นไร้บุญคุณใดๆต่อกัน
恨みしかねえクズどもだが、俺はあいつらを見捨てて逃げることができない。
แต่ฉันก็ทิ้งคนพวกนั้นแล้วหนีไปไม่ได้
以上、
แค่นี้แหละ
三つの理由で、
ด้วยเหตุผล3ข้อนี้
お前らと
ฉันเลยกลับไปกับพวกนายไม่ได้
一緒には帰れない。理解したら
ถ้าเข้าใจแล้ว
消えてくれ。
ก็ไปซะ ลูฟี่ไม่พูดอะไรเลยครับ ได้แต่อึม โอ้ โห ต่อยซันจิเลยครับโห ดีนะซันจิไม่ฟัน
本心を言えよ。
พูดออกมาสิ ความรู้สึกที่แท้จริงอ่ะ โอ้โห flashback กลับไปความทรงจำเก่าๆ ลูฟี่ ฉัน อยากกลับไปซันนี่ แต่ว่าฉันไม่มีความกล้าที่จะหนีไป ถ้าพิธีแต่งงานเริ่มขึ้น ฉันคนเดียวก็ไม่สามารถหยุดมันได้ แต่ฉันก็ดันอยากจะช่วย ไอ้พวกเฮงซวยที่ไม่อยากนับญาติด้วย
助けたいと考えている。
だって
ก็นาย
お前だろ。
เป็นแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
俺たちがいる。
นายยังมีพวกเราอยู่
式をぶっ壊
มาทำลายพิธีกันเถอะ แหม ฟ้าสว่างทันที พระเอกพูดหนึ่งที <laughs> เช็คขี้มูกแล้วเอามากิน <laughs> ได้แต่ยิ้มหวานๆหนึ่งที ลูฟี่เค้นความในใจของซันจิและติดต่อทุกคน
ジンベエの取りなしで
เขาได้ไปพบเบสผู้อยู่ใต้
ビッグマム傘下の
อานัตของบิ๊กมัม
ベッジと会見する。
โดยมีจินเบเป็นตัวกลาง
ベッジは
เบสเป็นลูกน้องของบิ๊กมัมแต่ก็กำลังดำเนินแผนการหนึ่งโดยใช้ประโยชน์จากงานเลี้ยงน้ำชา
ビッグマムの部下でありながら、茶会を利用してある謀略を進めていたので。
เอาล่ะ มาตัดสินกันเถอะ เริ่มจาก จะร่วมมือหรือไม่ ความหวาดระวังและระแวง โอ้ระแวดระวัง ป้องกันที่สูงส่งของเบสเป็นที่ยอมรับจึงมอบหมายให้มีอำนาจเต็มที่ในการรักษาความปลอดภัยในงานเลี้ยงน้ำชาครั้งนี้ เบสคิดจะใช้ตำแหน่งนั้นเป็นประโยชน์ในการเอาชีวิตบิ๊กมัม สำหรับพวกเราพวกนายก็เป็นแค่ตัวเกะกะ ฆ่าให้หมดทุกคนซะที่นี่ จะสร้างปัญหาน้อยที่สุด
俺が死んだらビッグマム暗殺のチャンスはゼロだ。
ถ้าฉันตาย โอกาสที่จะลอบสังหารบิ๊กมัมก็เป็นแค่ศูนย์นะ น่าเสียดาย แต่ก็ตามนั่นแหละ ว่าไงรูฟี่ จากสัญชาตญาณแล้ว น่าจะเข้าร่วมกับคนพวกนี้ไหม คิดอย่างว่ายังไง ถ้าจะฆ่ากันแล้วก็เอาไว้ที่หลังดีกว่า แต่ถ้าร่วมมือกันตอนนี้ พวกนายทุกคนก็จะมีแต่ข้อได้เปรียบ
作戦は？
แผนการล่ะ พุดดิ้งจะยิงซันจิตอนจูบสาบาน เสียงปืนนั่นเป็นเสียงสัญญาณการเริ่มแผน หมวกฟาง นายจะต้องทำลายรูปถ่ายของมาเธอร์คาเมลที่ตั้งตรงหน้าที่นั่งของมาม้า ไม่รู้เหตุผลหรอกนะ แต่ได้ยินว่าพอทำแบบนั้น บิ๊กมันจะชะงัก แล้วส่งเสียงกรีดร้องพร้อมปลดปล่อยฮาคิราชันออกมา
ちょっと待ってよ。
เดี๋ยวก่อนสิ
それじゃルフィが
ทางนั้นก็เหมือนลูฟี่กลายเป็นนกต่อเลยนี่นา
おとりになるみたいじゃない。いいよ。
ไม่เป็นไร
写真を割るのは俺がやる。
ฉันจะทำลายรูปเอง
面白い登場の仕方考えたんだよな。
ตอนนี้กำลังคิดวิธี ยังไงให้น่าสนใจอยู่ <laughs> เอ๊ะ อะไรหรอครับ น่าสนุกจัง ระหว่างที่สถานที่จัดงานกำลังวุ่นวาย พวกเราจะรอบสังหารมาม้า และพวกนายจะคอยสนับสนุน ถ้ามีเรื่องอื่นที่อยากจะทำ ก็จะไม่ห้ามนะ เสร็จธุระแล้วก็รีบหนีซะ ต่างฝ่าย ต่างไปถึงเรือเมื่อไหร่ จะร่วมมือก็จบแค่นั้น ขอให้โชคดีมีชัยในสงคราม เยี่ยม ดูงานเลี้ยงดูหวานมาก ชาลอตคาตาคิรุ คาตาคุริไม่ใช่คาตาคิรุพูดผิดตลอดเลย โอ้โหดูหัวกะโหลกก็ไม่น่านับถือแล้ว เอาล่ะ เตรียมร่างระฆังจูบสาบานต้อนรับจุดจบของนายได้เลย แลบลิ้นตลอดอะถามจริงน้ำลายไม่หกมั้งเหรอ โอ้เปโลเปโร เป็นอะไรพุดดิ้ง ทำไมเธอถึงล้มไป มองเห็นแล้วใช่ไหมอนาคตน่ะคาตาคุริ
よく見ろ。
ดูให้ดีซันจิ
この忌まわしき
ดูตาที่สาม
第三の目。
อันน่าขยะแขยงนี้ อ๋อ ทำไมช่าง เป็นดวงตาที่สวยงามอย่างนี้โอ้โหช็อกเลยครับพุดดิ้งช็อกไป <laughs> ฮะ เพราะตลอดชีวิตมันไม่เคยมีใครแบบชมพุดดิ้งอะมาเนี้ยมีแต่คนแบบรังเกียจพุดดิ้ง ฮะ เจ้านี่เป็นปีศาจสามตาหน้าขยะแขยงสัตว์ประหลาด ถึงจะเป็นลูกของฉันแต่ก็น่าขนลุกนะพุดดิ้ง ไม่เคยมีใครหน้าไหนมาพูดว่าดวงตานี้สวยงามมาก่อนเลย มัวทำอะไรอยู่พุดดิ้ง รีบยีบยิงสักทีสิ พุดดิ้งจัง อย่ามาล้อเล่นนะ ฉันจะ ต้องฆ่านาย แล้วดูเวลามันร้องไห้สามตา หลบได้งั้นเหรองานเลี้ยงอะไรก็ไม่รู้คนน้อยน้อยหมายความว่ายังไงคาตาคุริเกิดอะไรขึ้นกับพุดดิ้ง ฮะ <laughs> เอ๊ บิ๊กมัม บิ๊กมัมบิ๊กมัมบิ๊กมัมเขามาแวว เดี๋ยวเดี๋ยว ไปหาพวกหัวหน้าเลยครับง่ายดี อยู่ไหน วนไปวนมาไม่เจอ เปโรเปโรปิดกั้นประตูปิดไปเถอะไม่สนใจ แล้วมันไปทางไหนเนี่ยทำไมทางมันหาไม่เจอ เอ้ยบิ๊กหมัมมาแล้ว บิ๊กหมัม สู้เจส้นตีนพิทักษ์โลก ไงจ๊ะบิ๊กมัม ฉันมองแกว่าเป็นกระบอกนะ <laughs> จากการเอาแบบว่าแรงเอ็ดบ้างครับเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เรียบร้อย ต่อเลย อัดขนมหวานอร่อยไหมแต่ตอนนี้กินลูกตีนกับลูกมือไปก่อนนะ อย่าเพิ่งไปสนใจครับ เดี๋ยวคงมันจะมาอีกเยอะ นี่มันผิดพลาดอะไรกันเนี่ยบิ๊กมัม โอ้โหยังจะโง่อีกแกจัดเอ้ย จะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้ว บ้าเอ้ย ถ้าเราได้เล่นกับเล่นซันจิน่าจะได้ไปช่วยพวกเจลมาแน่เลยแต่ไม่เป็นไรครับ เราเป็นพวกแบบ สนับสนุน support ไป บิ๊กมัมฮัลโหลเอ๊ะมันเข้าไปได้ปะวะมันเข้าไปไม่ได้ครับต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง เอาเลิกเอาใช้สักทีเอาเลิกเอาใช้สักทีนึง ลูกโป่งยางยืด เย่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  Hello everybody motherfucker ตุ้มส้นตีนพิทักษ์โลก ต่อเลยต่อเลยนี่ หมุนติ้ว ไม่ทัน จะ เรียบร้อย ทางไหนอีก พวก เรียบร้อย พวกแกตายไปเถอะ อะไรวะจากไหนวะ ถูกกั้นอีกแล้วยังไปไม่ได้ยังต้องไปข้างบนอีกโอ้ย ทำไมไม่มาเกิดตรงนี้วะ เออ ส้นตีนพิทักษ์โลก โอเซโก โอเซโก มาฮะ ไปไหนไปไหนอีกอย่าทำอย่างนั้นไม่เอาไม่อย่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยติดอุ้ยติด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  ติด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  เฮ้ยตัวมันอยู่ไหน อยากเจอคาตาคุริเลยได้ไหม เรียบร้อย คาตาคุริ จากการจิงเบแบบสายฟ้าแลบ จะสู้ยังไงหรอวะ ยอมแพ้ซะ ต่อจากนี้ฉันไม่ให้ผ่านไปได้หรอก ไงจ๊ะอุ้ยคาตาคุริมา สูงใหญ่ลำใหญ่แน่นอน ดูอยากแล้วต้องลำใหญ่ลำตัวอย่าคิดเยอะ อย่าคิดเยอะ ตัวสูงเหรออุ้ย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  คาตาคุริขอโทษขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจนายส้นอุ้ยคอแตกคอแตก อุ้ยเกือบแล้ว เอาสิเอาสิโอ้นี่ฉันจะให้เกียรตินายแล้วกันโดยการแปลงร่าง ให้เกียรติมาก พุ่งแล้วเตะต่อย ได้หมด จ้อ โอ้เกาะแรงมาก ทำไมคาตาคุริมันมีเกาะแค่สองวะ มันไม่อึดหรอ เอ้ยเอ้ย มันหายตัวอีกแล้วแล้วกูจะแปลงร่างทำเพื่ออะไรวะเนี่ย ทำไมเราต้องแปลงร่างเพื่อมัน เฮ้ย ลงไปข้างล่างครับ คาตาคุริ ฉันจะฆ่าบิ๊กมัม นายเข้าใจไหม นายเข้าใจไหมแต่ฉันจะฆ่าบิ๊กมัม ส้นตีนพิทักษ์โลกส้นตีนพิทักษ์โลกอีกหนึ่งที โอ้ อยู่กลางอากาศดีกว่าคาตาคุริอากาศเย็นเย็นมากเลย อยู่ไหนมันโอ้โอ้ติดบั๊กติดบั๊ก โอ้โหแล้ว เกาะมาไวมากเกาะมาไวโอ้ย แม่งก็มีส้นตีนพิทักษ์โลกเหมือนกันยาวยืดด้วย อยู่ไหนวะ โอ้ เอานี่ไปกินแล้วกันเอาเลิกเอาชัยไปกินหน่อยเอามีชัยไปกินซิ ไม่โดนเลย อ๋อ อ๋อโดนอยู่โยนอยู่ อ๋อเกาะแตกนิดนึง ข้างล่างอากาศมันร้อนข้างบนอากาศเย็นคาตาคุริ เอาเลย เรียบร้อยไม่ต้องลุกเดี๋ยวเกาะมาไวเกิน เกาะมาไวเกินเฮ้ยเกาะมาไวเกินอยู่ไหนวะอ๋ออยู่โอ้โหหายอีก ไล่ล่าบูท เนี่ยมันมีแต่กระดูกเชื่อเรา ไม่อร่อยหรอก อยู่ไหนวะ โอ้ ทางลัดเลยครับ โอ้ต้องรีบไปโอ้ทางลัดตรงนี้ก็ไม่ได้ แคบเกิน ลูฟี่อ้วนไป สักนิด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  ไปแล้ว ดีนะสะสมเสบียงไว้ฟึบ <laughs> อุ้ยเจอไปรถไปรถ ไปรถไปโร นี่ไง อ๋อย เอาไอ้แท่งยาวๆมาทำอะไรล่ะ บอกแล้วว่าข้างบนน่ะอากาศเย็น อยู่ข้างบนไปเลยนะ อุ้ย อมยิ้มนายอ่ะไม่ได้เป็นกล่องเหมือนคาตาคุริใช่ไหม ไอออนอยู่นี่ เรียบร้อย เปโรเปโร3 วิ <laughs> ทางปิดกั้นประตูเรียบร้อยครับ เข้าไปหาบิ๊กมัมดีกว่า บิ๊กมัมฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โหเต็มเลยครับสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย อึด เจ้าหมวกฟางจินเบ ตายซะเถอะมึง เออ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 เฮ้อ บุ๊ก <laughs> บุ๊กมันสุดยอดมาก เจ้านั่นเป็นใครดันไปพังรูปของมาสเตอร์คาเมลซะได้ ช็อกไปแป๊บหนึ่งครับ อ่ะบิ๊กมังช็อกไปแป๊บหนึ่ง สวยแล้ว บิ๊กมังเข้าไปดูลูกที่แตกแล้ว เหลือแค่รอให้ลองลั่นเท่านั้นเอง รูปนั้นเป็นใคร รู้หรือเปล่า ทำไมไม่ร้องลั่นออกมาล่ะครับ หรือว่า เค้กแต่งงาน เจ้ากลุ่มหมวกฟาง รูปหมาเธอ คุณลูฟี่ ตอนนี้มีบางกำลังสับสนว่าควรโกรธหรือทำอะไรดีครับ เอาภาพที่แตกไปให้ดูอีกครั้งครับ ฮะ อ้า <laughs> ลืมไป <laughs> มันยางยืด <laughs> กตากุลิพาดครับ มาเถอะ มามา เอาละมึง โอเปร่ามาแล้ว <laughs> ร้องมากไม่ได้ครับ เอาละลาละนะบิ๊กมัม มีกึมมามือ <laughs> เจ้ากลุ่มหมอกฟาง ยกทกให้มาไล่ คือเบสมันแบบมันจะบอกว่าฉลาดมันก็ฉลาดแต่แบบ คือเข้าใจป่ะฮาคิราชันมันแรงมากนะคือคุณเอาบาซูก้าไปยิงฮาคิราชันก็ทำอะไรไม่ได้อะ <laughs> คือเพื่อนๆเข้าใจป่ะนึกออกไหม บาซูก้าไม่ได้เคลือบฮาคิไว้ <laughs> เออว่ะ ไม่ได้เคลือบฮาคิไว้โอ้แล้วคาตาคิรุฮัลโหล ไม่ โอ้โหเบ่งได้เลยเดี๋ยวเราเบ่งด้วยกัน โอ้ เป็นไงล่ะเกาะแตกไปเลย มันไปไหนแล้ววะ โอ้โหมีการลอย มาลอยมาคุยกันโอ๊ยไม่ได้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 เดี๋ยว คาตาคิรุ แย่ ช่วยหนุนให้พันธมิตรไปถึงจุดหมายโอ้โหกลายเป็นว่ากูต้องช่วยมึงให้หนีให้รอดเพราะว่ามึงทำแผนไม่สำเร็จเนี่ยนะเบส ไอเร็ว อยู่ไหนวะ อะไรอ่ะแปลงร่างเป็นบิ๊กฟรอเตอร์ เอาละเว้ย
俺の中へ入れ。どうにかここまで逃げてこい。
โอ้ซนโอ้ยดีนะไม่ได้ใช้เอ็นเดือนนะ โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ คาตาคุริต้องตายก่อนอะไม่ได้อะไม่งั้นแม่งปัญหาเยอะมากและปัญหาก็คือมึงตีไปไหนลูฟี่มันอยู่นู่น โอ้ย กูละเชื่อเลย ไปเลย ตาย ตายไหมตายไหมตายไหม ตายไหมไม่ตายเพื่อนๆมันไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตาย เดี๋ยวนะ เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ยบิ๊กมัมบิ๊กมัมจ๋าฮัลโหล เอาบิ๊กมัมอ๋อฆ่าบิ๊กมัมไม่ได้ <laughs> สรุปว่าฆ่าบิ๊กมัมไม่ได้และกูต้อง อ๋อกูต้อง เรียบร้อย เงี้ยโอ้โห ทหารสะใจมากถ้าเป็นแบบว่า อะไรนะหนวดขาวมาตีนี่คงแบบคงจะสะใจน่าดูอ่ะ นึกออกปะ เอาแล้วเงี้ย อ๋อโอ้อย่าเพิ่งกันจะเพิ่งจะ อย่าเพิ่งนะจ๊ะ มีเรื่องให้กูไหมขอร้องเฮ้ยคาตาคุริเกิดแล้วเหรอ โอ้โหคาตาคุริเกิดแล้ว ได้กินเลือดแล้วไม่กลัวคาตาคุริแล้ว เอาเลยเว้ย คือต้องส่งทุกคนไปถึงจุดหมายให้ได้ อ๋อย ปัญหายักษ์เลยมึงเอ้ย กลายเป็นว่าลูฟี่นี่เป็นพระเอกตลอด แล้วพวกของเบสก็ไม่มาช่วยด้วยนะปัญหาอยู่ที่นี่แหละ อ๋อโอ้โหแล้วว่าแล้วทำไมเราสู้อยู่คนเดียว ทหารของเราก็ไม่มีครับโอ้โหกูเพิ่งเห็นนะเนี่ย เพิ่งสังเกต เดี๋ยวอ้าวแล้วเลือดไปไหนเลือดขอเลือดก่อนโอ้ยขอหมวกก่อนก็ได้ เอาแล้ววุ้ยเอาแล้ววุ้ย ไอ้ชื่อส้นตีนพิทักษ์โลก ตรงไหนอีกตรงไหนอีก คาตาคุริเดี๋ยวค่อยเจอกันนะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันเราไม่คุยกันนายละเราไม่มีเวลาคุยกับนายเลยช่วงนี้ เราติดธุระ นะ โอ้โหสู้กับคาตาคุริตอนนี้แบบมันเสียเวลาครับ คือกล่องมันเด้งไวมากไงเพื่อนๆ ถ้าเราไปสู้ตอนนี้เราไม่เหลือหรอกครับตอนนี้ โหแล้วไปรอดอีก ส้น ไม่ต้องอยู่กลางอากาศนี่แหละดีแล้วดีแล้ว อยู่ไหน
ママに歯向かった者逃がすわけ
ตายซะเรียบร้อย โอ้ย เอาละวุ้ยเอาละวุ้ย นิดนึง
ここは一旦引くしかねえか。
คือแบบ นี่เราต้องไปสู้กับคาตาคิรุจริงๆเหรอเนี่ย เอ้ยจ้าได้เลย
これで敵が増えることもねえ。
สำเร็จแล้ว ที่นี่มีศัตรูเพิ่มแล้วจ้าก็กูสู้แล้วนี่ ไม่ได้เราต้องไปหา คาตาคิรุอีกใช่ไหม คาตาคิรุคาตาคิรุคาตาคุริโอ้ยพูดชื่อไปเปลี่ยนชื่อได้ไหมบอกอาจารย์โอดาไปเปลี่ยนชื่อได้ไหมเป็นคาตาคิรุ ง่ายกว่า เราจะได้ไม่ต้องพูดผิดเนาะ ต้นตีพิทักษ์โลกอีกหนึ่งที โอ้ไม่เอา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  ลงมาลงมาลงมาไม่เอาไม่เอาเราคุยกันได้เราอย่าเพิ่งขึ้นไปนะ เราคุยกันได้ คุยกันด้วยลูกปืนนี่แหละ ลูกปืนในหมัดกูเนี่ย เออ อยู่ไหนโทษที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 โทษโอ้โอ้โอ้เกือบแล้วครับเมื่อกี้ เอาละโอ้ย เกาะหลุดมากเกาะหลุดมาก ไม่ตายไม่เป็นไรไม่ไปเอ้ยอย่างนั้นแหละ อย่ามาขี้โกงตอนนี้นะไม่เอานะไม่เอานะ เอ้ย ตาย ตาย <laughs> อุ้ย โอ้โหอึดมากมึงอึดมาก โอ้ย กูตีมึงหลายทีมึงก็ยังไม่ตาย โอเค ตายแล้วมั้งตายยังวะอ๋อตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอเค มันตายแล้วมันตายแล้วแง่ โอเค ไปเร็ว หนีสิ หนีแล้วไปแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยข้างบนครับ คาตาคุริทำอะไรไม่ได้สักพักหนึ่งครับ อ๋อ เขามาช่วยแล้วเธอ เรียบร้อย ไอ้ สนตีพิทักษ์โลก โอเคหลีกเลี่ยงการต่อสู้โหอยากหลีกเลี่ยงมานานมากเลย เอาจริงนะ ชอเตือ ออสจ้า ไปต่อครับ ตาย เหลือตรงไหนอีก เฮ้ยอย่ายืนเฉยเขาอยู่นี่ก็ต่อยหน่อย นิดนึงนิดนึง นะ ทำงานหน่อยทำงานหน่อยเขาจ้างมาแพง โอเค โอ้ย เอาสิเอาสิ
あとは任せるぞ。
ทุกคนเร็วๆทุกคน เหลือใครวะ หนีออกมาได้แล้วทุกคนถึงปลอดภัยก็คงดี แต่จะไม่ปลอดภัยตอนที่บิ๊กมัมมานี่แหละ เอาเว้ย
これで全員入ったな。
เอาละ เข้าไปกันให้ครบทุกคนแล้วนะ You win.